Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีครับผมนะฮะผม PJ นะครับสอนทำนะครับผมนะฮะณวันนี้เดี๋ยวผมมาขอรีวิวนะครับผมนะฮะเป็นสินค้าโมเดลนะครับผมซุปเปอร์ฮีโร่นะครับเป็นไซส์เล็กนะครับผมนะฮะเป็นแบบ ตั้งโต๊ะหรือว่าจะเป็นพวงกุญแจได้นะครับผมนะฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะครับผมนะฮะเป็นชิ้นแรกเห็นไหมฮะก็จะเป็นซุปเปอร์แมนนะครับผมนะฮะเป็นพวงกุญแจได้นะครับผมนะครับ ความสูงนะครับผมนะฮะเดี๋ยวผมวัดให้ดูเลยนะครับผมนะฮะ ความสูงจะอยู่ที่10 ถึง 11 เซนนะครับเอาเผื่อไว้นะฮะ งานใน handmade บางทีมันจะเหลื่อมล้ำนิดหนึ่งนะฮะความกว้างนะครับผมความกว้างจะอยู่ที่6เซนนะครับผมนะฮะความสูงนะฮะ10 ถึง 11 เซน ความกว้างนะครับผมจะอยู่ที่จากซ้ายไปหาขวานะครับคือกว้างเลยนะครับผมนะฮะจะอยู่ที่6เซนนะครับผมนะฮะ สินค้าของเรานะครับมีพร้อมจำหน่ายนะครับผมปลีกและส่ง นะครับผมนะฮะเป็นสินค้าพวก handmade หมดนะครับผม ซูเปอร์แมนก่อนนะครับผมเป็นชิ้นแรกไปแล้วนะครับตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นลูฟี่นะครับผม นี่ครับ ลูฟี่นะครับผมนะฮะ สนใจนะครับสินค้ากับทางร้านเรานะครับสามารถติดต่อ ID Line ได้นะครับผมนะครับเป็นสายด่วนเลยนะครับนี่ครับ เป็นของฝากเป็นของในชำร่วยได้นะครับหรือว่าจะเป็นของตกแต่งเป็นของสะสมได้นะครับผมนะฮะนี่ครับตัวนี้กัปตันอเมริกานะครับผมนะครับผม ครับผมฮะเดี๋ยวผมต้องบอกก่อนนะครับผมนะฮะก็คือว่าผลงานนะตัวนี้นะครับเป็นของเพื่อนนะครับผมนะฮะให้ช่วยงานทำนะครับแต่ถ้าเวลาผมมีงานเยอะนะฮะก็จะแบ่งงานนะครับผมให้กับทีมงานทำนะครับผมฮะเราผลิตนะครับผมนะฮะ และจำหน่ายนะครับปลีกส่งนะครับสนใจยังไงก็ทักทายกันนะครับนี่ครับตัวนี้นี่ดังมากเลยนะครับผมสไปเดอร์แมนนะครับผมนะครับ ไซส์เล็ก ครับผมนะฮะราคาสุดประหยัดนะครับสั่งซื้อสินค้ากับทาง ร้านเรานะครับผมนะฮะมีส่วนลดแล้วก็มีของเนี่ยชำร่วยให้ด้วย นะครับผมนะครับ ไอรอนแมนนะครับผมนะฮะ ดีไซน์นะครับผมนะฮะเดี๋ยวเราจะมีการออกแบบนะไป เรื่อยๆนะครับผมนะฮะแต่ถ้าเวลาเรามีสินค้าพวกตัวใหม่ๆนะครับผมก็จะเอามารีวิวนะครับตัวนี้นะครับผม แบ็กแมนนะครับผมแบ็กแมน นะครับ นะครับ นี่ครับผม ใกล้ๆเลยนะครับผม นะครับสินค้า handmade นะครับผมนะฮะสามารถสั่งซื้อได้นะครับผมติดต่อกับทางไลน์เลยนะครับผมสินค้าของเรามีพร้อม จัดส่งนะครับผมนะฮะ ท่านใดสนใจหรือว่าอยากจะสอบถามได้นะครับว่ามีส่งไหมนะครับมีเป็นราคาปลีกกับราคาส่งมี ครับผมนะฮะ ถ้าท่านใด นะครับผมนะฮะก็ที่ว่าสนใจนะครับก็คือว่าสินค้ากับทางร้านเรานะครับร้านเรา PJ สอนทำนะครับมีทางใน YouTube ด้วยนะครับสามารถที่ search หาได้เลยนะครับ PJ สอนทำหรือว่า PJ ใน Gallery Shop นะครับเดี๋ยวเราจะมีสอนอยู่ นะครับผมนะฮะถ้าสนใจยังไงสามารถกดติดตามกับทางในช่อง ผมได้ นะครับผมนะฮะ สนใจยังไงนะครับผมฮะสนับสนุนกันนะครับสามารถสั่งซื้อได้นะครับผม Line นะครับ ID นะครับผมนะฮะ PJ นะครับผมนะฮะ Line ID PJ Gallery นะครับผมนะฮะหรือว่าอยากจะแวะเข้ามาทักทายได้นะครับผมนะฮะร้านเรานะครับอยู่ที่ประตูน้ำนะครับห้างพาราเดียมเวิลด์ ช้อปปิ้งนะฮะเดี๋ยวผมจะมีเป็นที่อยู่เบอร์โทรให้นะครับหลังจากคลิปนี้นะครับผมนะฮะหรือว่าตรงใต้ คลิปนี้นะฮะสามารถติดต่อได้สะดวกนะครับผมขอบคุณมากนะครับผมนะฮะที่เสียสละเวลามาชมคลิปนะครับผมสวัสดีนะครับแล้วเราก็ค่อยมาเจอกันนะครับผมนะฮะเดี๋ยวผมเองนะก็มีสอนอยู่นะครับถ้าเสร็จจากงานยังไงก็จะมาสอนต่ออีกทีหนึ่งตอนที่1ตอนที่2ตอนที่3นะครับผมสวัสดีนะครับ